ติดตามรับชมรับฟังข่าวดีข่าวเด่นเป็นสาระกับสรุปข่าวรอบสัปดาห์จังหวัดสระแก้วโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้ว
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวรอบสัปดาห์โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วครับ ไปที่ข่าวแรกจังหวัดสระแก้วจัดงานวันครูเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาที่อาคารโดมรวมใจสายใหญ่อนุบาลวัดสระแก้ว โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประธานการจัดงานวันครูประจำปี 2568 มีคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทั้งภาคราชการและเอกชนข้าราชการบำนาญสมาชิกครุสภาจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมพิธีครับวันที่ 16 มกราคมของทุกปีเป็นวันครูปีนี้มีการจัดงานภายใต้แนวคิดเรียนดีมีความสุขครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษาสร้างเด็กฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำกิจกรรมมีการประกอบพิธีรำลึกพระคุณบูรพาจารย์พิธีอภิวาทบูรพาจารย์ตลอดจนมีการจัดพิธียกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลยกย่องประเภทต่างๆได้แก่รางวัลครุสภาประเภทผู้บริหารศึกษาระดับจังหวัดรางวัลครูภาษาไทยดีเด่นระดับจังหวัดรางวัลครูผู้สอนดีเด่นระดับจังหวัดรางวัลพระพฤหัสบดีรางวัลครูการศึกษาดีเด่นและรางวัลครูดีศรีสระแก้วขอแสดงความยินดีกับครูที่ได้รับรางวัลทุกท่านครับไปต่อที่ จังหวัดสระแก้วจัดพิธีถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาที่หอประชุมปางสีดาศาลากลางจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยข้าราชการศาลทหารตำรวจและประชาชนเข้าร่วมพิธีมีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายราชกุศลพิธีวางพานพุ่มดอกไม้และถวายราชสดุดีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงค้นพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเมื่อวันที่ 17 มกราคม ปีพ.ศ. 2376 ซึ่งได้ปรากฏเป็นหลักฐานสำคัญว่าคนไทยมีศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณจังหวัดสระแก้วได้จัดพิธีบวงสรวงและพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สดวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจสมาชิกเหล่ากาชาดภาครัฐเอกชนและประชาชนเข้าร่วมครับหลังจากนั้นเป็นการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมพิธีช่วยกันเก็บกวาดบริเวณดังกล่าวด้วยนะครับโดยวันพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยพระองค์ได้ทรงกอบกู้เอกราชจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกและได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาลจนประเทศไทยอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากศึกสงครามเป็นระยะเวลาอันยาวนานด้วยครับมาต่อกันที่ข่าวปปช.สระแก้วได้พัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต เมื่อวันที่ 17 มกราคมที่โรงแรมรามาซิตี้รีสอร์ทอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว นายพิเชษฐ์พิมพาผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้วท่านเป็นประธานเปิดโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดสระแก้วกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพสมาชิก ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตโดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้วครับร่วมกับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดสระแก้วจัดขึ้นเพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ขยายผลนำไปประยุกต์ใช้กับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการจับตามองแจ้งเบาะแสหรือว่า Watch and Voice นะครับมายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้วและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเฝ้าระวังความเสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่จังหวัดสระแก้วด้วยกลุ่มเป้าหมายที่มาร่วมกิจกรรมในวันนั้นประกอบด้วยโค้ชกรรมการชมรมสตรองจิตพอเพียงเครือข่ายภาคประชาชนทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้วจำนวนกว่า 137 คนมาต่อด้วยจังหวัดสระแก้วจัดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภาษาอังกฤษว่า Green Day ครับเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ศาลากลางบ้านหมู่ที่ 10 บ้านเขามะกาตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วครับนายชวนีตยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีเปิดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้การเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day โครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกรครับมีการจัดฐานการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้มาร่วมงานจำนวน 4 ฐานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฐานเรียนรู้การสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้การจัดการดินและน้ำฐานนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เหมาะสมและการเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรครับสำหรับเวทีการรณรงค์สร้างการรับรู้การเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day นะครับได้ตระหนักถึงผลกระทบจากสถานการณ์วิกฤตหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้งหรือว่าช่วงนี้นะครับกรมส่งเสริมการเกษตรได้ตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับจึงเสนอทางเลือกให้กับเกษตรกรในการใช้เทคโนโลยีการเกษตรนะครับในการบริหารจัดการพื้นที่ และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรทดแทนการเผานะครับการสร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องเกษตรกรเองในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่และการวางแผนการจัดการในพื้นที่และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในช่วงนี้จังหวัดสระแก้วของเรามีฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เป็นสีแดงทั้งพื้นที่นะครับผู้คนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรต้องมาช่วยกันนะครับงดการเผานะครับในที่โล่งแจ้งไม่ว่าจะเป็น ในที่ไร่อ้อยของพี่น้องเกษตรกรเองก็ดีนะครับทุกคนต้องช่วยกันครับมาต่อที่ข่าวจังหวัดสระแก้วได้จัดงานวันรวมน้ำใจกาชาดจังหวัดสระแก้วประจำปี 2568 ขึ้นนะครับ เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับท่านเป็นประธานในการเปิดงานวันรวมน้ำใจกาชาดจังหวัดสระแก้วประจำปี 2568 มีนางเยาวรัตน์โพธิสัตว์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วนะครับท่านกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานท่านบอกว่าเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วมีภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ยากไร้ผู้พิการครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัดสระแก้วให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีภารกิจในการขับเคลื่อนงานสนับสนุนงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขจึงได้จัดงานดังกล่าวขึ้นจังหวัดสระแก้วได้เปิดรับบริจาคทรัพย์และสิ่งของจากผู้มีจิตศรัทธานะครับมาเป็นของขวัญของรางวัลของสัมมนาคุณในร้านมัจฉากาชาด ภายในงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้วประจำปี 2568 นะครับที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับเพื่อหารายได้สำหรับดำเนินการกิจกรรมสาธารณกุศลให้ความช่วยเหลือสังคมและเพื่อนมนุษย์ที่ประสบปัญหาต่างๆซึ่งมีทั้งส่วนราชการภาครัฐรัฐวิสาหกิจนะครับอำเภอทุกอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องประชาชนภาคเอกชนนะครับได้นำสิ่งของนำเงินมาบริจาคเป็นจำนวนมากนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของเราก็กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาครัฐภาคเอกชนบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วในครั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วนะครับจะนำเงินและสิ่งของที่รับการบริจาคจากทุกท่านที่นำมาบริจาคนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในการช่วยเหลือบรรเทาผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดสระแก้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปนะครับขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านมาเที่ยวชมงานนะครับงานเทศกาลประจำปีจังหวัดสระแก้วของเรางานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้วในปีนี้ที่จะจัดขึ้นระหว่าง 28 กุมภาพันธ์ถึง 8 มีนาคมที่บริเวณอุทยานพุทธมณฑลตำบลท่าเกษมจังหวัดสระแก้วนะครับ 28 กุมภาพันธ์ถึง 8 มีนาคมมีศิลปินนักร้องชื่อดังรวมทั้งการแสดงต่างๆการออกร้านกิจกรรมต่างๆมากมายชมฟรีนะครับทั้ง 9 วัน 9 คืนครับ ต่อที่ข่าวกกต.สระแก้วติวเข้มสร้างความรู้ให้เครือข่ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วครับ เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วนายอุทุมพรทิพโพผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วครับ ประธานประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้เข้าร่วมประชุมมีผู้บริหารการศึกษาครูผู้บังคับบัญชาลูกเสืออาสาการเลือกตั้งประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้วประธานสสปชอนะครับดีเจประชาธิปไตยสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วสวทสระแก้วนะครับเข้าร่วมประชุมรับความรู้ในการติวเข้มครั้งนี้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ ไปเลือกตั้งกันนะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ มาต่อที่ข่าวดีๆอีกข่าวหนึ่งของจังหวัดสระแก้วของเรานะครับโดยท่านอธิบดีสกร.เปิดโครงการเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้สกร.ประจำจังหวัดสระแก้วภายใต้แนวคิด Earn to Learn สกร.สร้างงานสร้างรายได้เรียนดีมีความสุขครับ
กิจกรรมกับสกร
เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรบริเวณชายแดนสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว ซึ่งสกรจึง คือกศนเดิมนั่นแหละ
นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ท่านเป็นประธานเปิดโครงการเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้สกร.ประจำจังหวัดสระแก้วประจำปี 2568 นะครับมีทั้งหน่วยงานภาครัฐนะครับภาคเอกชนภาคประชาชนผู้บริหารการศึกษาคณะครูบุคลากรทางการศึกษารวมถึงนักศึกษาประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกว่าพันคนด้วยกันนะครับซึ่งนายโกเมนจินาวันผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้วท่านเป็นผู้กล่าวรายงานจัดโครงการในครั้งนี้
กิจกรรมกับสกร จังหวัดสระแก้ว ซึ่งสกรจังหวัดสระแก้วเนี่ยเดิมทีก็คือกศนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้ จริงๆแล้วมิติการเรียนรู้เนี่ย เราสามารถมองได้หลายมิติ แต่มิติหนึ่งที่ผมอยากฝากให้พวกเราได้ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ ก็คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต มิตินี้เป็นมิติที่ผมคิดว่า น่าสนใจและน่าที่พวกเราจะต้องส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมนี้บ่อยๆการเรียนรู้ที่พวกเราเรียนมาในระบบโรงเรียนนั้นจริงๆแล้วมันเป็นการเรียนรู้ที่มี ระบบมีรูปแบบ แต่เหนือสิ่งอื่นใดตลอดชีวิตการเรียนรู้ของพวกเราเนี่ยผมว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเราเรียนรู้มากกว่าเรียนรู้ในระบบนะ
ก็ขอเชิญไปเที่ยวชมงานกันนะครับงานเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้สกร.ประจำจังหวัดสระแก้วมีงานตั้งแต่ 23 ถึง 24 มกราคมมีกิจกรรมในงานไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการของหน่วยงานภาคีเครือข่ายการแนะแนวการศึกษาการประกวดร้องเพลงและรีวิวประกอบเพลงพบกันที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรบริเวณชายแดนสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วครับไปอีกข่าวหนึ่งจังหวัดสระแก้วออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนครับ เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่วัดสามัคคีสันติธรรมหมู่ที่ 6 ตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานราชการได้ออกหน่วยโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนนะครับกิจกรรมในการออกหน่วยของส่วนราชการมีหัวหน้าส่วนราชการพร้อมให้คำตอบในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับพร้อมกับการให้บริการประชาชนในพื้นที่การมอบโฉนดที่ดินให้กับประชาชนด้วยนะครับพร้อมทั้งแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคมอบเงินให้กับผู้ด้อยโอกาสนะครับและมีกิจกรรมอื่นๆมากมายนะครับมีพี่น้องประชาชนมารับบริการเป็นจำนวนมากนะครับกิจกรรมดีๆที่ทางจังหวัดสระแก้วนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องไปออกหน่วยบริการให้กับพี่น้องประชาชนเป็นประจำทุกเดือนครับ ในวันเดียวกันจังหวัดสระแก้วได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรสามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการอย่างครบวงจรหรือว่า One Stop Service นะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านเป็นประธานในการเปิดโครงการด้วยนะครับที่วัดสามัคคีสันติธรรมหมู่ที่ 6 ตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วสำหรับโครงการคลินิกเคลื่อนที่จัดขึ้นนะครับให้พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการบริการวิชาการได้รับการแก้ปัญหาต่างๆด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกันหรือว่า One Stop Service มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี และฝึกอบรมความรู้ การเกษตรเสริมเพิ่มเติมควบคู่กันไปนะครับดำเนินการในลักษณะบูรณาการการทำงานระหว่างนักวิชาการเกษตรของหน่วยงานต่างๆของแต่ละสาขาไม่ว่าจะเป็นด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมงดินน้ำสหกรณ์ตรวจบัญชีและกฎหมายนะครับพร้อมด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือทางวิชาการนำมาบริการ
ซึ่งท่านก็รักษาราชการแทนเกษตร
ให้พี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุราชกุมาร
การจัดการ
เป็นโครงการหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่มีการทำงานที่สามารถแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกมีเกษตรกรเป้าหมายที่มีปัญหาทางการเกษตรได้รับบริการอย่างรวดเร็วทั่วถึงนะครับเป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งนะครับในวันเดียวกันก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดโดยนายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับนำพี่น้องประชาชน หัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดนะครับมีตำรวจทหารวิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนจิตอาสาทุกคนนะที่เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ที่วัดสามัคคีสันติธรรมหมู่ที่ 6 ตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับ
สวัสดีครับ พบกับ รายการเรื่องเล่าข่าวชายแดนโดยกองกำลังบูรพา เมื่อวันที่ 18 มกราคม พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภออรัญญประเทศ ตรวจเยี่ยมกำลังพลปฏิบัติงานตามแนวชายแดน เพิ่มมาตรการป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย เช่น การวางเครื่องกีดขวางตามช่องทางธรรมชาติ การใช้เครื่องมือพิเศษชนิดต่างๆ มาช่วยในการเฝ้าตรวจตามแนวชายแดน และแนวที่ 2 ก่อนเข้าสู่พื้นที่ตอนในได้บูรณาการสนธิกำลังร่วม 3 ฝ่าย ร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ทหารของกองกำลังบูรพา จัดตั้งจุดตรวจด่านตรวจร่วม เพื่อเพิ่มมาตรการในการสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย พร้อมกันนี้ยังได้นำความห่วงใย และมอบสิ่งของบำรุงขวัญ ให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน เพื่อให้กำลังพลของกองกำลังบูรพา มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นำความสงบสุขมาสู่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว และในวันเดียวกันนี้ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชา ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนชายแดนในอำเภออรัญญประเทศ โดยได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มกันหนาว พร้อมทั้งความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นในกองทัพบก มามอบให้พี่น้องประชาชนชายแดนสระแก้ว ซึ่งกองทัพบกพร้อมสร้างความเชื่อมั่น ว่าทหารจะอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอและตลอดไป เมื่อวันที่ 19 มกราคม กองกำลังบูรพาโดยกองร้อยเคลื่อนที่เร็ว ปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจถาวรเพื่อความมั่นคง บริเวณถนนสุวรรณศรด้านหน้ากองกำลังบูรพา ตรวจพบรถต้องสงสัยยี่ห้อ Isuzu D-Max สีดำ มุ่งหน้าจากชายแดนเข้ามายังตอนใน จึงได้เรียกเพื่อทำการตรวจสอบ จากการตรวจค้นพบบุหรี่ต่างประเทศหนีภาษีจำนวน 59 ลัง ลังละ 50 คอตตอน เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวคนขับ พร้อมของกลาง ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไป และเมื่อวันที่ 21 มกราคม กองกำลังบูรพา โดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว ปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นสัมภาระของผู้เดินทางผ่านเข้าออกประเทศ บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก ตรวจพบผู้ต้องสงสัยหญิงชาวไทย ระหว่างเดินทางเข้าประเทศ จึงได้ทำการตรวจค้นภายในสัมภาระที่ติดตัวมา จากการตรวจค้นพบสารเสพติดประเภทโคเคนจำนวน 656 ก้อน น้ำหนักรวม 6.56 กิโลกรัม มูลค่าประมาณ 16 ล้านบาท บรรจุมาในตุ๊กตา 4 ตัว โดยเจ้าตัวระบุว่าลักลอบนำโคเคนจากประเทศกาตาร์ผ่านกรุงพนมเปญและเดินทางเข้าไทย ผ่านจุดถาวรบ้านคลองลึก เพื่อจะนำไปให้แฟนที่เป็นชาวไนจีเรีย ซึ่งมีแหล่งพำนักอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนำไปจำหน่ายให้เครือข่ายที่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางเพื่อดำเนินคดีต่อไป และในเวลาต่อมาของวันเดียวกัน หน่วยเฉพาะกิจคลองหาดได้รับการประสานงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่าจะมีการลักลอบกระทำความผิด ด้วยการขนสินค้าหนีภาษี ในเขตพื้นที่บริเวณหลังตลาดเขาดินอำเภอคลองหาด จึงได้จัดกำลังร่วมกับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 13 และด่านศุลกากรอรัญประเทศ ตรวจสอบพื้นที่ตามที่ได้รับแจ้งเมื่อไปถึงสถานที่ดังกล่าว พบเพียงกระสอบบรรจุสิ่งของหลายหลายกระสอบ แต่ไม่พบเจ้าของจึงได้ทำการตรวจพิสูจน์ พบว่าเป็นสินค้าทางการเกษตร รวมถึงสุราและบุหรี่ต่างประเทศ ซึ่งคาดว่ามีผู้ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศกัมพูชา ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ครับ พริก 1 กระสอบ กระเทียม 100 กระสอบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประเภทเบียร์จำนวน 74 ถาด และบุหรี่ 325 ซอง เจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกันตรวจยึดสิ่งของทั้งหมด และส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของด่านศุลกากรอรัญประเทศ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เรื่องเล่าจากชายแดน โดยกองกำลังบูรพา สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับสรุปข่าว จังหวัดสระแก้วรอบสัปดาห์โดยทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วและเครือข่าย อาทิตย์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ